เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะขับรถไฟฟ้า ห้าหมื่น กว่ากิโลนะครับนี่ ห้าหมื่นเจ็ดพันสองร้อยสามสิบเก้า กิโลนะครับนะผมมา test คือชาร์จเต็มร้อยไปเลยนะครับ วันนี้ขับไปแถวรังสิตนะครับ สี่ร้อยสี่สิบห้า กิโลนะครับ ไปกลับเลยไม่ได้ชาร์จเลยนะครับ ผมจะเช็คว่า เอ้ยรถนี่ยังเก็บไฟได้ดีหรือระยะทางยังอยู่เท่าเดิมไหมครับอ่าอันนี้นะครับ สี่ร้อยสี่สิบห้า อันนี้ สี่ร้อยสี่สิบห้า มาดูตรงนี้ นะครับ เดี๋ยวผมโฟกัสก่อน โอเค อยู่ตรงนี้เหลือ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ วิ่งได้อีก หนึ่งร้อยเก้า โลนะครับ ก็เท่ากับนะ รวมแล้วนะ ถ้าขับถึงศูนย์เลยเนี่ย อ่า คันนี้ยังขับได้อยู่ ห้าร้อยห้าสิบ กว่าๆนะครับ อันนี้ผมขับอยู่ประมาณนะครับ อ่า หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ นะ ไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ นะ ผมขับดูแล้วนะ เปอร์เซ็นต์การเสื่อมของแบตเตอรี่ยังไม่เสื่อมอะไรเลยนะครับ เพราะว่าช่วงแรกๆที่นะครับ ซื้อมาก็ขับได้ระยะนี้เลยนะ นะครับ ยังไม่มีความเสื่อมนะ ยัง ยังได้ระยะทางเท่าเดิมนะครับ นะ นี้ต้องบอกไว้ก่อนนะ เป็นระยะทางที่ขับได้จริงนะ อ่า ถ้าที่เขาเคลมอ่ะเขาหกร้อยกว่าอยู่แล้วสำหรับคันผมนะ แต่อันนี้คือการขับจริง การใช้ชีวิตจริงนะครับ จอดบ้างติดบ้างขับเร็วบ้างนะ ก็จะได้ระยะทางประมาณนี้นะ ผม ผมก็ถือว่ายังโอเคอยู่นะครับ ห้าหมื่น โลไปแล้ว